สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเซลบะนะคะ จากร้านเต็นท์รถปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ วันนี้บ้ามานำเสนอคันนี้ค่ะ ISUZU D-max นะคะ หนึ่งจุดเก้า S แคป คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คนซื้อเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เป็นสีขาวเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ทางร้านนะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วทั้งสี่เส้นนะคะ ใส่แม็กให้แล้วเรียบร้อย ลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่ชอบแม็กลายนี้เลือกลายได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะใส่ตู้เพิ่มก็แจ้งได้เลยนะคะ สามารถใส่ตู้ได้นะ คันนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวที่แก้มซ้ายขวาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะ คันนี้เป็นสีขาวเดิมโรงงานเลยนะคะ แม็กไลเนอร์ยังอยู่ครบเลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลงแม็กให้แล้วเรียบร้อย ชอบแม็กลายไหนบอกกันได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เอส เนาะ เป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะทุกคน ใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ให้ดูเลขไมล์นะคะ อ่ะ เลขไมล์น้องนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะทุกคน เป็นเกียร์ธรรมดานะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ซื้อเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นให้ถึงที่ฟรีนะคะ หากไม่สะดวกมาที่ร้านนะ หรือว่าใครอยากจะเข้ามาที่ร้านมาลอง test drive ได้เลยนะคะ ร้านเปิดทำการทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะพาไปรีวิวรถคันไหนฝากกดติดตามไว้ด้วย สวัสดีค่ะ